ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับรายการเพนกวินไนทีนครับ แล้วจะมารีวิวเลโก้ทั้งหมดที่ผมมีเลย โอเค นี่คืออาจารย์ของนินจาโก นินจาสีฟ้า นินจาน้ำแข็ง นินจา น่าจะเป็นนินจาเย็น นี่ก็นินจาไฟ นี่ตัวนี้ผมแต่งเอาเอง เมื่อกี้เหมือน อันนี้เป็นถาดไฟโลกันนะฮะ ตรงนี้มันหายไปนิดสองอัน อันนี้ หน้ากากชนเผ่าเพื่อนผมให้มาแต่งเอง นี่ก็แต่งเอง นี่คือแบทแมน และนี่ผมก็แต่งเองฮะ นี่ผมก็แต่งเอง แต่งเอง มันจะหน้าคล้ายๆเวนอม นี่ผมก็แต่งเองครับ นินจาเขียว นี่กัปตันอเมริกาผมแต่งเอง นี่ ก็แต่งเอง นี่เอา ส่วนผมของ เบจิต้า เอ้ย โงกุนมาใส่ครับ เป็นเลโก้ นี่ไอรอนแมนทำได้สวยงามครับ โทนี่สตาร์คเปิดหน้าได้ นี่ก็เปิดได้เหมือนกัน นี่ก็เปิดได้ครับ แต่มันหลวมก็เลยไม่ได้เปิด ไปดูด้านต่อไปกัน ผมทำเป็นคล้ายๆอัฒจันทร์ฮะ นี่โจร นี่บูฟเฟอริน แบบทำให้มันเปลี่ยนหน้าฮะ ปลอมตัว นี่บูฟเฟอรินเหมือนกัน นี่ปีศาจเอาหน้าโกสต์ไรเดอร์มาใส่ อันนี้ อะไรวะ เอาหน้าเบจิต้ามาใส่ อันนี้ แต่งเอาเอง นี่ก็แต่งเอาเอง ไมครับอะ ไมครับ นี่ โอเค จึ๊บจึ๊บ แล้วนี่เป็น ตัวเลโก้นาโนบล็อก
ไอ้ประกันสังคมเนี่ยเมื่อไหร่
ขยับได้ ชึบ แต่ต้องขยับแบบระวังระวังนะฮะ อาจจะหลุด นี่เป็นโล่ของกัปตันอเมริกาธงประเทศอเมริกา
เออต้องเลื่อนเข้าวันศุกร์วันศุกร์ที่19 ไม่งั้นก็12
เนี่ยเลโก้นาโนบล็อก
ไม่เก้าก็ 12
อันนี้ รถดับเพลิงผมต่อเองฮะ โอ้ย
แล้วต้องส่งสองงวดหรือไง
โอเคครับ
มาทีละสองครั้งหรือไง
นี่ก็รถอวกาศ ผมทำต่อตามแบบ โอเค
เอาเดือนที่แล้วทำไมว่าสอง
อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้ครับขออภัยใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ
เออถ้าเดือนก่อนมา ก็ให้ จ่ายสองเดือนแต่เดือนนี้มาทุกเดือน
โอเคนะครับ
ก็นั่นน่ะสิเราก็ต้องส่ง
ตัวนี้ ขยับได้เหมือนกับตามอเมริกา
เดือนนี้ต้องจ่ายสองเดือนสิ
นี่พวกโจรสลัดผม ที่ผมตั้งเอาไว้ก็เอาไปกำไอเนี่ยจะถูกกำจัด แล้วพวกนี้ก็ต้องมาช่วย แต่เนี่ยโกสต์ไรเดอร์ผมแต่งเอาให้มันสวยกว่าเดิมนิดนึงค่ะ
อ๋อไม่ใส่ได้เลย
วันนี้ขอลากันไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าจะมีอะไร ไปดู รอดูนะครับ แล้วใครชอบก็กดไลค์หรือ Subscribe กันด้วยนะครับ คอมเมนต์มาเลยว่าอยากได้อะไรแบบไหน งั้นขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ